พี่น้องครับ มาเบิ่งไฮไลท์การแข่งขันเทควันโดของหลานสาวคนโตของผมที่สนามจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ อีสานพรีเมียร์ลีกเทควันโด 2025 ซีซั่น 3 ครับพี่น้องครับ นี่คือรอบก่อนชิงชนะเลิศครับพี่น้องครับ หลานสาวของผมเกาะสีน้ำเงินนะครับพี่น้องครับ กำลังทำการแข่งขันในยกที่ 3 ครับ เป็นยกชิงดำครับ ยกที่ 1 เฮาชนะ ยกที่ 2 เขาชนะ ยกที่ 3 เป็นยกตัดสิน ยกชิงดำครับพี่น้องครับ <laughs> เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ ตอนนี้คะแนนเฮานำครับพี่น้องครับ เขากำลังไล่คะแนนเฮาตามเฮาครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดชนะก็เข้าชิงชนะเลิศเหรียญทองครับพี่น้องครับ <laughs> ใกล้สิเบิดเวลาแล้วครับพี่น้องครับ ใกล้สิเบิดเวลา เขาไล่เอาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ถ้าเขาล้มเขาก็เสียคะแนนนะครับพี่น้องครับ จะโดนหักคะแนน นี่ครับ 1 คะแนนมาให้เรานะครับพี่น้องครับ กำลังปลายยกแล้วครับพี่น้องครับ เบิ่งเอา เฮาสิชนะอยู่ครับพี่น้องครับ เฮาสิชนะอยู่ครับพี่น้องครับ ชนะแล้วครับพี่น้องครับ